เดี๋ยวค่ะ
อย่าเพิ่งว่าลูกนะครับ
ปล่อยให้เขาคิดและเรียนรู้
สังเกตดีๆ แล้วจะรู้ว่าลูกต้องการจะบอกอะไร
ตอนเด็กๆครอบครัวผมไม่เคยปิดกั้นครับพ่อและแม่จะกองของไว้รอบๆตัวผมว่าการเลี้ยงลูกแบบปล่อยให้เรียนรู้คิดเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับซึ่งพ่อแม่ก็จะคอยสนับสนุนในทุกๆเรื่อง
ผมถูกสอนให้ตั้งเป้าหมายให้คิดเองว่าอยากจะเป็นอะไรแล้วลองเรียนรู้เส้นทางไปสู่เป้าหมายเขาจะเกิดการค้นหาปลายทางและท้ายที่สุดเขาก็จะสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่อยากเป็น
เด็กทุกคนก็เปรียบเสมือนดินน้ำมันนะครับตอนเด็กๆเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะปั้นตัวเองเป็นอะไรถ้าเราไปรีบปั้นเขาเกินไปเนี่ยอาจจะไปบดบังศักยภาพบางอย่างของเขาก็ได้นะครับปล่อยให้เขาเรียนรู้ทุกอย่างรอบตัวคือรากฐานของความรู้แบบไร้ขีดจำกัด
พ่อแม่ต้องมีความรัก
แต่ในขณะเดียวกันต้องมีความเชื่อมั่นด้วย
รับฟังและเปิดโอกาสให้ลูกเรียนรู้
แล้ววันหนึ่ง เขาอาจจะเปลี่ยนโลกของเราก็ได้
จงปล่อยเขา
ให้เรียนรู้ทุกอย่างรอบตัว
ลงมือทำ
ทุกอย่างด้วยตัวเอง
คือก้าวแรก
ที่พวกเขา
จะเริ่ม
เปลี่ยนโลก
S ยี่สิบหก Progress Gold เชื่อว่าการเรียนรู้ทุกสิ่งรอบตัวคือจุดเริ่มต้นของหลายบุคคลที่เปลี่ยนโลก